สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มาพบพ้อกับช่องอิสานบ้านเฮานรา channel อีกแล้วจ้า เมื่อนี้สิพามาเบิงการแปรรูปบักนัดจ้ะบักนัดเฮามันเหลือหลายจ้ะ มันบ่แม่นเหลือดอกมันเป็นที่ว่ามันฉ่ำหลายมันสุกหลายเฮาก็บ่เอาไปขายจ้ะเฮาก็เลยแยกไว้ เฮาก็สิเอาบักนัดมากวนจ้ะกวนไว้กินนั่นแหละจ้ะพี่น้อง นี่ก็ อันนี้เฮาปอกเลยจ้ะ ปอกเรียบร้อยแล้วเราก็ไปหั่นให้เป็นชิ้น น้อยๆจ้ะ เพื่อที่มันจะง่ายต่อการปั่นจ้ะต้องได้เอาไปปั่นอีกที่หนึ่ง ผู้สาวหั่นบักนัดสาวกระต่ายจ้ะ จ้าพี่น้อง ปั่นแล้วก็เป็นสิจ้ะ ละเอียดดีปานยัง เฮ็ดไปกินเฮานี่แหละจ้ะ เพราะว่ามันบ่ได้เน่าบ่ได้เสียอีหยังมันดีๆจ้ะเพียงแต่มันสุกหลายโพดมันหวานคักโพด
ฉ่ำเกิน ฉ่ำหลาย
มันฉ่ำเกินไป จ้าพี่น้องจ้า ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวปั้นใส่หม้อนี่ไว้หม้อขาวไว้จ้ะ กวนได้ที่ละหม้อ หม้อนั้นเต็มแล้ว เป็นบักนัดที่เฮาปั้นแล้วจ้าพี่น้องปั้นใส่หม้อไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเอาไปกวนนะจ้า ใส่หม้อดำจ้าเพราะว่าหยังเฮาใส่ฟืนเนาะจ้าเฮาบ่ได้ใส่ถ่านจ้า นี่ปั้นละเอียดดีจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวมาเลยเฮ้ย
กำลังนั่งปั่นกันจ้ะ ยังเหลือหลายจ้ะ อันนี้บ่แม่นหยังที่พี่น้องฝาปิดมันมีอันนี้ก็เลยวางไว้สิจ้ะ จ้าพี่น้องเฮาตั้งหม้อกันแล้วจ้ะ ใส่ฟืนลงไปหม้อกำลังสิเริ่มเดือด แต่ว่ามันก็จะใช้เวลาโดนนานแหน่เด้อจ้าพี่น้องเพราะว่ากอบักนัดมันจะ แห้งลงไปเพราะว่าน้ำมันหลายบ่ได้เอาน้ำมันออกจ้ะ
เอาน้ำบักม่วงให้หลายก่อน
บักนัดของเฮาก็ปั่นเรียบร้อยหมดแล้วจ้ะมื้อนี้ได้สองหม้อจ้ะหม้อซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าหม้อหนึ่งกำลังเอาไปกวนจ้ะจ้ะเนาะ อันนี้เฮาก็จะปิดฝาไว้ก่อนรอไฟหม้อนั้นสุกแล้วเฮาก็จะเอาหม้อนี้ไปกวนต่อจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องนี่ล่ะกวนบักนัดแบบบ้านๆเฮาจ้ะ ใส่ไม้คนจ้ะเพราะว่าหยังย้านมันกระเด็นใส่จ้ะ มันร้อนแท้ๆได้ แต่ละหม้อใส่ระยะเวลาโดนจ้ะ กว่ามันจะแห้งให้
ใส่แม่นมื้ออื่นนะยาย มื้อนี้ขายเบิด ขายดับขายดีเลย